โอ้ วิถีโขงครับพี่น้องครับ โอ้ แบบหมานเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันมีสองสามคน
โอ้ย มันฉลาดต่างกันเด้อคนนี่
แก้มองออกปั๊บก็เอาด่างไม้จัดลงอีก
พุ้นน่ะ เอ้ย โหดมาเหลือแท้ ไข่พออีพอเนี่ยไข่เนาะ
ไข่แล้ว ร่วมแล้วไข่ผม
โอ้ย โอ้ย มันฉลาดต่างกันหลายเนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้ย เฮ้ย โพด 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 โพด
เอาตรงไปย่างเอาไปอีกที
อุ้ย
เออ ไปนี่
โอ้ เขาเอิ้นอีหยังก็อีพอแนวนี่ มอง โอ้ย
มองหย่อนเขา
มองหย่อน
มองหย่อนแล้วหย่อนเอา
โอ้ ท่าทางหลาย
เนี่ยเขาเอิ้นมองหย่อน ตัวนั้นมองไม้นาว
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าอีพออี
แก้ออกหมด เอาด่างไม้ลงหมด แผนกปลด ปลด
แผนกปลดก็ปลดไป เอาด่างไม้เปลี่ยน
โอ้ย เข้าท่าหลาย เข้าท่าหลาย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า